ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระ แรมแปดค่ำเดือนสาม ดีสามวันมาของ การศึกษาของพระภิกษุสามเณร มีนักธรรมกับบาลี นักธรรม ตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ภาษาบาลีประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้า ประโยคต้น ประโยค ประโยคปลายหกเจ็ดแปดเก้าสองไปแล้ว ในสองคำเดือนสอง แปดสิบคำเดือนสามคือวันมะรืนสอง ประโยคต้นประโยคหนึ่งสองถึงประโยคห้า แม้แต่พระภิกษุสามเณรท่านก็มีการศึกษา เช่นเดียวกัน เมื่อกี้นี้ว่าบุญช่วยท่านบอกเป็นเด็กเล็ก ต้องขยัน หมั่นศึกษา เมื่อหนุ่มสาวเติบโตขึ้นมาต้องขยันหา ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อแก่เฒ่า ถึงตามจนต้อง พึ่ง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธบทนั่นเองก็คือ เราต้องทำหน้าที่ของเรา ตามวัยของเรา ให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์เมื่อ เราทำหน้าที่ของเรา ได้ ตามวัยตามนั้นแล้ว นะก็เป็นผู้ สะดวกสบาย ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อน นะ เมื่อแก่เฒ่ามาก็เตรียมตัว คือถึง พึ่ง พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนทาง เดินดำเนินต่อไป สู่จุดมุ่งหมายปลายทางนั่นเอง นี่คือ สิ่งที่เราสามารถประกอบการทำได้ตามวัยของเราเป็นเด็กเป็นเล็กก็พยายามหมั่นศึกษาหาวิชาหาความรู้ ตามวัยของตนจนกว่าจะมีความรู้ความสามารถที่จะไป สมัครงานได้มสามมหก ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็สุดแท้แต่ใครจะสามารถศึกษาได้เพื่อ ศึกษาเราเรียนจบจากนั้นแล้วมีความรู้แล้ว นะเป็นใบเบิกทางเป็นใบประกาศที่จะ นำไปสมัครงานไปทำงานใน ราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนต่างๆก็ก็ เริ่มต้นเขาก็เอาความรู้นั่นแหละเป็นใบเปิดทางในการ ทำงานในสถานที่นั้นๆถ้าไม่มีใบเบิกทางอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ เข้าทำงานในสถานที่นั้นๆได้ เมื่อทำงานแล้วก็เก็บออมรอมริบเงินทองที่ เราทำงานนั้นๆเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัว เลี้ยง บริวารเลี้ยงพ่อแม่ จนให้มีความสุขนั่นเองคือหน้าที่ของเมื่อแก่เฒ่ามา ท่านเกษียณอายุ หกสิบปีท่านไม่ทำงานแล้วนี่เกษียณมี มีเงินบำนาญมีเงินบำเหน็จนะให้ แก่ผู้เกษียณ อายุราชการนั้นๆด้วยเงินที่เราเก็บมาได้ถึงเวลา สุดท้าย เราก็ต้องนะมาตึงๆตนเองว่าชีวิตที่ผ่านมา เราผ่านมาแล้วได้อะไรมาบ้างนะ เราจะไปต่อไปหกสิบแล้วนะลุกก็โอยนั่งก็โอยนั่นคือ มันแสดงถึงความแก่และความเจ็บไข้และไปเล็กสุดท้ายก็คือต้องอำลาลาจากโลกนี้ไปแต่ว่า ก่อนที่จะอำลาโลกนี้ไปเราก็สามารถแสวงหา เป็นผู้ เอานำธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีธรรม อยู่ในจิตในใจของเราเป็นแสงสว่างส่อง ทางดำเนินไปสู่จิตวิญญาณของเราที่ จะพาไปสู่สุคติทุคติก็อยู่ที่เราประพฤติปฏิบัติ ที่เราประกอบกระทำทุกวันพระก็เพราะ เหตุผลก็คือที่เราจะ สั่งสมบุญ บารมีเป็น บุญญาธิการเป็นสันดานเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภพในชาติต่อไปนั่นเองคือมาขัดใจตนเองที่เราสงบกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกายไม่ดื่มสุราไม่อะไรนั่นคือทางกายทางวาจาไม่พูดโกหกหลอกลวงนั่นคือสงบ วาจาไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่พูด พูดเท็จพูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูด เหลวไหล นั่นคือสงบวาจาและสุดท้ายเมื่อเราสงบ กายสงบวาจาแล้วจิตใจ ก็จะสงบที่แรกมันจะวุ่นวาย อย่างเมื่อเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็คิดนึกไปสารพัด ตาม อำนาจ ตามจิตของเราเป็นสภาพที่นึกคิดไปตามอารมณ์ต่างๆแสไปไทยแสไปตามอารมณ์ต่างๆและดีบ้างชั่วบ้างหรือสิ่งที่มันผ่านมาและอนาคตที่จะเป็นไปมันนึกมันคิดเป็นของธรรมดา ไอ้นั้นถ้ามันไม่นึกไม่คิดก็แสดงว่าหมดลมหายใจแล้วมันคือสุดท้ายแต่ ที่ท่านให้มา ฝึกจิตใจของเรานี้เพื่อให้อยู่ในร่องในรอยอยู่กับสติอยู่กับลมหายใจเพื่อให้เพิ่มพูนสติความรู้สึกนึกคิดข้างใน นะคือไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ของมันคือให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจปกติเราหายใจเราไม่ ได้นึกได้คิดหรอกแต่ว่าเราทวนกระแสเข้ามา มาดู ลมหายใจ ของเราในลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือนึกพุทโธ นะเมื่อเรานึกได้หรือคิดได้เราก็นึกไปบ่อยเป็นการความเป็นความเพียร เป็นไปในกายและสุดท้ายความเพียรไปในจิตเวลานั่งสมาธิภาวนา ดึงอารมณ์กรรมฐานดึงอารมณ์ต่างๆเข้ามากำหนดรู้ อารมณ์กรรมฐานดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือนึกพุทโธนะคือความเพียรไปในจิตคือเอาจิตเอาความรู้สึกมานึกอารมณ์กรรมฐานเมื่อเราประกอบกระทำอย่างนี้ ในชาติปัจจุบันก็ ทำให้เรามีความสุขใจไม่ต้องเดือดร้อนร้อนใจเมื่อเราละจากโลกนี้เรามีที่พึ่ง แล้ว เราสามารถไปเกิดในภพในภูมิที่ดีต่อไปนี่คือสิ่งที่เรา มุ่งหวังเราปรารถนาเราประกอบกระทำตั้งแต่เกิดจนตาย กว่าเราจะรู้ดีรู้ชั่วรู้เหตุรู้ผลรู้ผลนั้นก็เป็นการ เราเรียนเป็นปริญญาชีวิตนั่นเองคือ มาศึกษา ตั้งแต่เกิดแก่และสุดท้ายคือตายนี่คือปริญญาชีวิตปริญญาภายนอกเราก็ สามารถประกอบสัมมาอาชีพไปสมัครงานมีเงินมีทองแด่ปริญญาชีวิตก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจและสุดท้ายเราก็จบปริญญาชีวิตก็คือเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นเองขอขอฝากธรรมะในวันนี้ให้ท่านนำไปเป็นควรพิจารณาและนำไปประพฤติปฏิบัติต่อไปต่อไปตั้งใจรับพร